สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล หงส์เปิดแคมป์ปรีซีซั่น 2023 เสาร์นี้ สโมสรลิเวอร์พูลแถลงกำหนดการเปิด Extra Training Center เพื่อ training camp 2023 สำหรับชุดใหญ่เสาร์ที่ 8 กรกฎาคมหรือ 11 วันก่อนประเดิมเกมอุ่นเครื่องกับคารุส สมาชิกชุดแรกผู้จัดการเจอร์เก้น คล็อปป์จะได้ต้อนรับยืนยันแล้ว 8 คนได้แก่ อาเดรียน ซามิเกล สเตฟาน บายเซติด โกเมส มาติป ดาร์วิน นูนเยส ฟิลิป ติอาโก อากันตาลา ส่วนกลุ่มผู้เล่นหงส์แดงที่ไปรับใช้ทีมชาติระหว่างเดือนมิถุนายนนี้จะมีกำหนดตามมาสมทบวันอังคารที่ 11 กรกฎาคมนี้ ก๊วนหลังสุดที่จะเช็คชื่อคงเป็นฮาวิเอลเลียตกับเคอร์ติส โจนส์ซึ่งกำลังติดภารกิจทีมชาติอังกฤษชิงแชมป์ระหว่างยุโรปนัดชิงพบสเปนนะครับ คล็อปป์กำหนดเกมอุ่นเครื่องทั้งสิ้น 5 นัดระหว่างปรีซีซั่นในการอุ่นเครื่องไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เฟสแรกที่เยอรมนีดวลกับคารุสวันที่ 19 และกอยเทียวันที่ 21 กรกฎาคมนี้นะครับ เฟสต่อไปจะเป็นทัวร์นาเมนต์สิงคโปร์เพื่อเผชิญหน้ากับเลสเตอร์กับบาเยิร์นมิวนิกจากนั้นปิดเฟสสุดท้ายยังราชอาณาจักรพบกับดาร์มสตัดท์ที่สนามดิฟเดลครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ